การวิเคราะห์และสาธิตวิธีการคัดลายมือแบบกระทรวงศึกษาธิการในหมวดตัวอักษรถอถุง หมวดตัวอักษรถอถุงมีอักษรที่คล้ายคลึงกันจำนวนห้าตัว ประกอบด้วยตัวถอถุง ตัวรึ ตัวนอนเนน ตัวยอหญิง และตัวชอเชอ เรามาดูหัวของอักษรทั้งห้าตัว ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง เส้นบรรทัดที่หนึ่งและที่สองของบรรทัดห้าเส้นจะนับจากด้านล่าง จะมีขนาดอยู่ในช่องแรกของบรรทัดห้าเส้น และมีขนาดที่โตกว่าเล็กน้อยของตัวถอถุง ตัวนอนเนน และตัวรึ และจะมีขนาดพอดีกับช่องก็คือตัวยอหญิงและตัวชอเชอ รอยหยักด้านบนซึ่งยื่นไปด้านหน้าของตัวอักษรทุกตัว จะมีรอยหยักตรงเส้นบรรทัดที่สี่ของบรรทัดห้าเส้น ก็จะมีตัวนอนเนนเนี่ยต่ำกว่านิดนึง ตัวยอหญิงสูงกว่านิดนึง แต่โดยประมาณแล้วก็คือบรรทัดที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นนับจากด้านล่าง เรามาเปรียบเทียบตัวอักษรของกระทรวงศึกษาธิการกับตัวอักษรของขุนสำริดวรรณการ ดูตัวถอถุงครับ ที่ต่างกันก็คือรอยหยักตรงด้านบน ซึ่งของกระทรวงศึกษาธิการจะมีรอยหยักมาด้านขวาก่อน หัวของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยโตกว่าเล็กน้อย ตัวรึของขุนสำริดวรรณการเนี่ยเล็กเลย แต่ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยโตกว่า ตัวนอนเนน ตัวนอนเนนนี่เรามาดูที่เส้นที่ลากม้วนเป็นปมขมวดที่ร่นไปทางด้านหลังของตัวนอนเนนทั้งสองตัว ความแตกต่างก็คือของขุนสำริดวรรณการจะอยู่ต่ำในช่องแรกของบรรทัดห้าเส้นนับจาก ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะสูงขึ้นมาเกือบถึงช่วงกลางของบรรทัดห้าเส้น คือเกือบถึงบรรทัดที่สามของบรรทัดห้าเส้น เพราะฉะนั้นเมื่อดูจากตัวนี้ก็คือของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงครึ่งหนึ่งของช่องที่สองของบรรทัดห้าเส้น ตัวยอหญิงนี่ก็คล้ายคลึงกัน แต่ว่าของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะเป็นตัวที่คล้ายกับลูกน้ำน่ะอยู่สูงกว่า ตัวตัวชอเชอ ก็มีลักษณะของการลากเส้นที่เป็นปมขมวดที่ร่นมาด้านหน้าแตกต่างกัน ก็คือของขุนสำริดวรรณการเนี่ยเล็กกว่า แต่ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะสูงขึ้นไปคล้ายๆกับตัวนอนเนน เรามาดูอักษรที่ควรปรับปรุงให้เหมาะสมและสวยงาม ซึ่งเป็นแบบของกระทรวงศึกษาธิการ อักษรทุกตัวนะครับ เราจะทำให้หัวของตัวอักษรทุกตัวอยู่ในช่องแรกของบรรทัดห้าเส้นนับจากด้านล่าง หรือให้มันโตกว่าเพียงเล็กน้อยในกรณีที่เราคัดลายมือ ในรอยหยักที่หยักมาทางด้านขวามือนั้นจะอยู่บรรทัดที่สี่ บรรทัดที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นนับจากด้านล่าง เส้นที่เป็นปมขมวดของตัวนอเนนและตัวชอเชอนั้นจะให้สูงขึ้นมาอยู่ประมาณตรงกลางของช่องที่สองของบรรทัดห้าเส้นนับจากด้านล่าง เรามาดูวิธีการคัดลายมือกันครับ หัวของตัวอักษรก็จะอยู่ประมาณช่องแรกนะครับ รอยหยักอยู่เส้นที่สี่นับจากด้านล่างขึ้นมา เป็นตัวถอถุงครับ ตัวรึหางเนี่ยจะไปสิ้นสุดอยู่ช่วงตรงช่วงกลางของบรรทัดด้านล่างของตัวอักษรหรือใกล้เคียงนะครับ จะไม่เลย จะไม่เลยเส้นช่วงกลางบรรทัดด้านล่าง ตัวนอนเนนครับ จะเป็นรอยขมวดด้านหลังครับ ตัวยอหญิง ตัวชอเชอเมื่อเราดูแล้วจะเห็นว่าอักษรทั้งห้าตัวเนี่ยมีการเขียนที่คล้ายคลึงกันมาก จึงจัดอยู่ในหมวดถอถุงเหมือนกันนะครับ เรามาทำกิจกรรมการคัดลายมือตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการในหมวดถอถุงกันครับ